ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ขันธปริตตชาดก ชาดกว่าด้วย พระปริตรป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆ ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ ณ พระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ ครั้งนั้น มีภิกษุกลุ่มหนึ่งกำลังช่วยกันผ่าฟืนกันอยู่ที่ประตูเรือนไฟ “เร่งมือกันหน่อย นี่ก็ใกล้เวลาทำวัตรเย็นแล้ว” ในขณะที่ภิกษุเหล่านั้นกำลังเร่งหาฟืนอยู่นั้น งูตัวหนึ่งที่กำลังหลับอยู่ในร่องไม้ผุได้ยินเสียงผ่าฟืนก็ตื่นขึ้น แล้วเลื้อยออกมาจากไม้นั้น แล้วตรงเข้ากัดที่เท้าของภิกษุรูปหนึ่ง มรณภาพทันที เรื่องที่ภิกษุถูกงูกัดจนมรณภาพนี้ได้ปรากฏไปทั่ววัด ภิกษุทั้งหลายต่างพากันสนทนาในเรื่องนี้ที่โรงธรรม “ภิกษุนั้นถูกงูกัดที่หน้าประตูเรือนไฟนั่นแหละ เจ้างูนี่ร้ายจริงๆ เห็นว่าพอกัดแล้ว ภิกษุนั้นก็มรณภาพทันทีเลย น่ากลัวจริงๆ เป็นแบบนี้ข้าก็ไม่กล้าไปผ่าฟืนแถวนั้นแล้วละ” พระศาสดาเสด็จมาเห็นภิกษุเหล่านั้นกำลังจับกลุ่มสนทนากันอยู่ จึงทรงตรัสถาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร พวกเราสนทนากันเรื่องที่มีภิกษุถูกงูกัดมรณะพระเจ้าข้า พวกเรากลัวจะถูกงูกัดจนไม่มีใครกล้าไปแถวนั้นอีกพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากภิกษุรูปนั้นจักได้เจริญเมตตาแผ่ถึงตระกูลพญางูทั้งสี่แล้ว งูก็จะไม่กัดภิกษุนั้น แม้นดาบสทั้งหลาย ซึ่งเป็นบัณฑิตแต่ปางก่อน เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้อุบัติก็ได้เจริญเมตตาในพญางูทั้งสี่ปลอดภัย อันจะเกิดเพราะอาศัยตระกูลพญางูเหล่านั้น พระศาสดาตรัสดังนั้นแล้ว จึงทรงนำเรื่องราวในอดีตมาแสดงดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตทรงเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติในตระกูลพราหมณ์แคว้นกาสี ครั้นเจริญวัยพระโพธิสัตว์ก็สละกามสุขออกบวชเป็นฤาษี สร้างอาสมบทที่คุ้งแม่น้ำแห่งหนึ่งในหิมวันตประเทศ ความสุขทางโลกมิใช่ความสุขที่แท้จริง เราควรสละเสียดีกว่า เมื่อออกบวชเป็นฤาษีแล้ว พระโพธิสัตว์ก็ได้บำเพ็ญเพียรจนเกิดอภิญญาและสมาบัติ เป็นที่นับถือของฤาษีในป่านั้น และเป็นครูประจำคณะของหมู่ฤาษีทั้งหลาย ฤาษีผู้นี้บำเพ็ญเพียรจนสำเร็จฌาน ช่างน่าเลื่อมใสนัก พวกเราขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่าน ขอท่านจงรับเราเอาไว้เถิด ถ้าเช่นนั้นพวกท่านทั้งหลายจงตั้งใจบำเพ็ญเพียรเพื่อให้เกิดอภิญญาและสมาบัติเถิด ณ ที่ฝั่งแม่น้ำที่คณะฤาษีของพระโพธิสัตว์อาศัยอยู่นั้น มีงูพิษนานาชนิดอาศัยอยู่ งูได้กัดฤาษีเสียชีวิตไปหลายตน งู งู ช่วยด้วย ข้าโดนงูกัด ช่วยข้าด้วย ทางนี้ก็มี ป่าแห่งนี้มีงูมากมายเหลือเกิน เรื่องที่ฤาษีถูกงูกัดตายไปหลายตนนั้น นับวันจะยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้น สร้างความหวาดกลัวให้กับฤาษีทั้งหลายในคณะของพระโพธิสัตว์ยิ่งนัก ไม่ไหวแล้ว ข้ากลัวเหลือเกิน วันนี้ก็มีฤาษีถูกงูกัดตายอีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเราก็คงไม่รอดเหมือนกัน เมื่อพระโพธิสัตว์เห็นว่าฤาษีทั้งหลายต่างพากันหวาดกลัวงูพิษนั้น จึงเรียกประชุมและให้โอวาทแก่ฤาษีทั้งหลาย หากพวกท่านเจริญเมตตาในตระกูลพญางูทั้งสี่ งูทั้งหลายก็จะไม่กัดพวกท่าน เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป พวกท่านจงเจริญเมตตาในพญางูทั้งสี่เถิด พระโพธิสัตว์บอกให้ฤๅษีทั้งหลายเจริญเมตตาแก่พญางูทั้งสี่ แล้วจึงกล่าวคาถา ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับตระกูลพญางู วิรูปักขะ ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับตระกูลพญางู เอราปถะ ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับตระกูลพญางู ฉัพพยาปุตตะ ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับตระกูลพญางู กัณหาโคตมะ พระโพธิสัตว์ครั้นแสดงตระกูลพญางูทั้งสี่แล้ว จึงกล่าวคาถาต่อ ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับสัตว์ที่ไม่มีเท้า ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับสัตว์สองเท้า ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับสัตว์สี่เท้า ขอไมตรีจิตของเราจงมีกับสัตว์ที่มีเท้ามาก ขอสัตว์ที่ไม่มีเท้า สัตว์ที่มีสองเท้า สัตว์ที่มีสี่เท้า สัตว์ที่มีเท้ามาก อย่าได้เบียดเบียนเราเลย ทั้งมวลจงพบกับความเจริญ ความชั่วช้าอย่าได้มาแผ้วพาลสัตว์ตนใดตนหนึ่งเลย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีพระคุณหาประมาณมิได้ บรรดาสัตว์เลื้อยคลาน คือ งู แมลงป่อง แมงมุม ตุ๊กแก และหนู มีคุณหาประมาณไม่ได้ เราได้ทำการรักษาทำการปกป้องไว้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีชีวิต จงพากันหลีกไป ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ พระโพธิสัตว์ผูกพระปริตรนี้ให้แก่คณะฤๅษีแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคณะฤาษีก็ตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ เจริญเมตตา ระลึกถึงพระพุทธคุณ เมื่อฤาษีรำลึกถึงพระพุทธคุณอยู่อย่างนี้ บรรดางูทั้งหลายทั้งหมดต่างก็หนีไป แม้นพระโพธิสัตว์ก็เจริญพรหมวิหาร มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า เมื่อพระศาสดาแสดงพระธรรมเทศนาจบแล้ว จึงทรงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายแผ่เมตตาไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่ ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุแผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางูสี่จำพวกนี้ เพื่อคุ้มครองตน เพื่อรักษาตน เพื่อป้องกันตน พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดก พระศาสดาทรงประชุมชาดกแก่เหล่าคณะสงฆ์ คณะฤาษีในครั้งนั้นได้เป็นเหล่าภิกษุในครั้งนี้ ครูประจำคณะคือพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ